เปิดไอ้ป้างโดดเด่น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวใครเริ่มคลิป
เฮ้ย เพราะกูพูดตาแนวไง
อ๋อ
ตาแนว นี่คืออะไรรีวิว
อันอันนี้เริ่มคลิปแล้วเหรอ
เออ
เอ่ออันนี้อันนี้คืออะไรรีวิว
มาป้าง ใช่
เหรอ
ใครใครจะเปิดคลิป
ทำไปทำเออเออ
เอาทำเอา
สวัสดีครับ Avaygee Studio ขนมเออ ไอ้หรั่ง กินรสไหนก่อน
เอาเอาซีซอสซีซอสอ่า original
original ก่อนเดี๋ยวเราต้อง original
พวกเราไม่ bias ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
เนี่ยเนี่ย
ใช่ครับพวกผมรีวิวจริง
เนี่ยแพ็คแพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแพ็กเกจเป็นอย่างนี้
ใครๆก็เห็นแล้วมึงจะ
อ่ะ
เออเฮ้ย
แต่ตอนแรกอ่ะผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะตอนนี้แม่งมาแม่งบวมคาร์บอนไดออกไซด์มาเต็มเลยนะอ่า
เออไอ้หรั่งมันมันเก็บกำไรเยอะมันหกสิบบาท
ไหนไหน ตอนแรกผมยังจำได้เลยนะเหมือนพูดว่าแต่แบบใส่เต็มห่อ
อ่าบอกใส่เต็มห่อดูดิเปิดดิอ่าดูดิ
นี่คือปริมาณนะครับ
นี่
โอ้โห
เฮ้ย
ไหนบอกใส่เต็มห่อไม่เหมือนไม่ก็ไม่ต่างจากเลหรอกเนี่ย
เอ้ย yo look at this
มันไม่ต่างจากเลหรอกครับ
ป่ะต่อไปเรามาชิมด้วยกันกัน
ดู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 นี่ดูนี่ดูนะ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 
รอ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 อ่า
เฮ้ยมึงอย่าบีบ
ไม่ครับ
นี
โอ้
่
นี่นะครับ
ตายตายตาย
ครึ่งถุงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาละครับ เราเราเราจะมาลองชิมกันนะครับ
หยิบมาคนละชิ้นหยิบมาคนละชิ้นแล้วกินพร้อมกัน
มาคนละชิ้นบ้างคนละชิ้น เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกินพร้อมกัน
อ่า
เอาชิ้นนี้นะ
ชิ้นนี้อ่ะ อะไรนี่
ไม่ เออใช่ชิ้นนี้
ส่งมาให้ข้า
ดมกลิ่น
มา
อ่า
สาม
เฮ้ยดมดมกลิ่นก่อนนะกลิ่นกลิ่นมันแบบ
สาว
ไม่ไม่หอม
ก็เลเลเกลือเลรสเกลือ
เลเลก็ก็เกลือ
ไม่หอมไม่หอม
กลิ่นมันเกลือ
เลรสเกลืออ่ะ
ก็เลยแล้ว
สามสองหนึ่ง
ชิมครับ
หนึ่ง
ทุกคนครับ อย่าลืมกินน้ำตามด้วยนะ โคตรเค็ม
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
รสเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมเหมือนแบบมีมีมีความหวานเข้ามาวะ
ซีซอสเลยหวานหวานมาได้ไงวะ
มันมันมันเค็มไม่ใช่เหรอ
หวานมันฝรั่ง
เออ ไม่มันฝรั่งมันไม่หวานนะมันมันมันนะมันฝรั่งอ่ะ
มัน
รสชาติ
เก็บไปก่อน
มันมัน
ผมบอกตรงๆนะรสชาติเหมือนเลเลย แต่เป็นเลเวอร์ชัน
มา
ก็ก็เลย
อังกฤษ
มันมันมันหวานหวานอ่ะ
รสเกลือ
ให้คะแนน ไอ้ป้างเท่าไหร่
ถ้านับเรื่อง เรื่องความเค็มถือว่า
อ่ะเดี๋ยว
โอเคอยู่ก็
เอาฟังให้เท่าไหร่อ่ะ
แต่ก็จะหักหน่อย
ใช่
เพราะว่ามันเค็มเกินเดี๋ยวโรคไต ผมจะหักเป็นศูนย์จุดห้าคะแนน
เก้าจุดห้า
สอง
อืม
อ๋อ
ถุง
มันเล็กกว่า
มัน มันให้อากาศมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกครึ่งหนึ่งอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันฝรั่ง เพราะฉะนั้น ผมพอเข้าใจได้ แต่ก็จะหักเหมือนกัน ผมจะให้ตอนนี้เหลือเก้าคะแนน
สู้
สอง
เอา
เล
มึงรีบพูดเถอะ
เอ้ย ไม่ใช่เลไมสแน็ค รสชาติ โอเคดี เพราะฉะนั้นรวมๆ ผมจะให้อยู่ที่เจ็ด
เจ็ดโอเค
เออ
นนท์
อันนี้ตั้งโดยรวมนะตั้งแต่กินมาเนี่ย คือไว้หก เพราะมันมันก็ไม่ต่างจากแบบว่ากินเลอะเลรสเกลือแบบเลรสเกลือแค่แบบหวานขึ้นมานิดหน่อยอะ
แต่มันมีความหวานด้วย
เออแต่มันหวานขึ้นมานิดหน่อยก็อ่ะ ที่เห็นกินเยอะอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะไม่ได้กินข้าวเที่ยง
เหมือนกัน
อ่าตั้นเท่าไหร่
ส่วนตัวผมผมให้เจ็ดเพราะผมชอบเค็ม
เจ็ด ไม่อร่อยห้าจุดสอง
ห้าจุดสอง
อ่ะต่อไป
รสต่อไปรสต่อไปนะครับ
บาร์บีคิว
อ่ารสต่อไป
เลเอ้ยไม่ใช่มาสแน็ครสบาร์บีคิว
เป็นอ่ามาสแน็ครสบาร์บีคิวนะเป็น อ๋อมาสแน็คเหมือนเดิม
เออ
ห่อก็เท่ากันเหมือนเดิมอัดอากาศมา อ่ะไม่รู้หรอกชิมเลยเปิดชิมเลยอ่ะ เอ้ย แข็งเนี่ย
โอเคหน่อยมือเปื้อน
เออ แกะให้หน่อยแกะไม่ได้
แกะไม่ได้เลยไม่รู้ โอ้
ขนมไอ้ฝรั่งแกะยากจังวะ
ทำไมห่อนี้มันเปิดยากทำไมห่อนี้มันเปิดยากจังวะ
เอ้ ย
ให้โค้ชนายเปิด
อ่ะ โอเค
เฮ้ย มา ดมดมดม
อันนี้
ก็ เหมือนเดิมแล้วครับ
เหมือนเดิมอ่า
เออไม่ไม่ต้องรีวิวแล้ว
รอบรอบนี้ครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับมาดูกัน
ดมดมดม
ใครๆก็รู้แหละว่าเขาให้น้อย
ไม่ต้องคำนวณก็ได้
จีนไหมวะ
มามามา
ดมอ่ะเอาเลยขอชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนละชิ้นคนละชิ้นป้างมึงเลิกแดกรถนั้น
รอดมดม
เฮ้ย มันเหมือนมันเหมือนไอ้นั่นว่ะ
ป้างป้าง
ไอ้รสพิซซ่า
เออ
เออ
ไอ้รสพิซซ่าเออใช่เลย
เออเออเออเหมือนพิซซ่ากูกำลังคิดอยู่
อันอันอันนี้บ้างบ้างดมดูดมดู
กูกำลังคิดอยู่ว่าเหมือนเหมือนพิซซ่า
กินกินแบบเลพิซซ่าใช่ปะ
เหมือนพิซซ่าปะ
เลเลพิซซ่าอ่ะชิมครับ
มา สามสองหนึ่ง
รสชาติเหมือนเลเวอร์ชั่นเพิ่มความเข้มข้นของบาร์บีคิว มากกว่าเลปกติสามเท่า
จืดไหม
มีแต่กลิ่น
จืดนะ
แล้วก็มีรสชาติเออบาร์บีคิวที่ค่อนข้างจืด
จืดมันมันจืดไปนิดนึง
จืดปะ จืดหรอ
ใช่มันจืดแล้วมันก็มีกลิ่นบาร์บีคิว ที่แรงกว่าเล นี่กลิ่นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์
อืม
แต่ไม่ใช่เอกลักษณ์ตีโกน
อืม
ก็อร่อยกว่ารสที่แล้ว
แต่ว่าให้ดีขึ้นมานิดหนึ่ง
แต่เอาจริง
แต่จืดจืดแต่ว่าเหมือนเดิมนะไม่สแน็คกูคิดว่าห่อนี้จะเป็นเหมือนกันคือหรือเปล่า
เหมือนเทสโต้
ไม่รู้ไหมว่ากูว่าน่าจะมีสิ่งที่เหมือนกันในไมสแน็ค คืออะไรรู้ไหม
ๆใช่ปะ
เค็ม
โอเคป้าง
มันมันละมุนละมุนนะ
อืม
ป้างให้กี่คะแนน
ผมว่า ผมจะลดจากเจ็ดลงไปหก เพราะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือความรู้สึกเหมือนกินเลเวอร์ชันอัปเกรด
เออ
เป็นเลที่ ไม่ได้อัปเกรดตรงไหนแต่อัปเกรดเรื่องกลิ่นให้กลิ่นแรงขึ้นส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงมีบาร์บีคิวและจืด ตามนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมจะขอหัก
นนท์
เอาเป็นว่า
นะ
เหลือเท่าไหร่
ให้เจ็ดเพิ่มเข้ามาหนึ่งแต้มเพราะว่าอย่างน้อยมันมีรสชาติอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามา
เดี๋ยวหก
เอออาจจะจืดมันหักไปหน่อยคือมันจืดเว้ยมันจืดเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่แต่ว่ากินนะแต่กินกูว่าได้กินได้อยู่โอเคอ่ะคุณตั้น
ผมให้แปด
วี
โอ้โห
มันจืดแล้วแล้วที่ผมชอบเพราะว่ามันละมุนลิ้นแล้วแบบก็กินง่ายดีอะ
อืม
แต่ติดเรื่องหนึ่ง มันไม่ค่อยเหมือนกลิ่นบาร์บีคิวอ่ะเลยหักตรงนี้
อืม
ต่อไปคุณท้าครับ
หกจุดเจ็ด
อ่า
อยากอะไรก็แบบว่า
ก็ก็ดีกว่ารสที่แล้วอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรสนี้ผมคาดหวังกับมันมาก
ทำไมครับ
ต่อไปนะ
ก็ก็ก็มันน่าอร่อย
รสชาติที่ผมชอบมากที่สุดในเลหรืออะไรก็ตาม
แน่ใจนะว่าจะชอบ
ก็คือรส sour cream แต่อันนี้เป็น sour cream cheese ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะต่างกันห่อหกสิบบาทเท่าเดิมขนาดเดียวกันน้ำหนักห้าสิบกรัมเอาเปิดเลยครับ
แกะแกะ
แกะเลยครับ
มือผมเปื้อนครับ
ลองยันมือไป เออเออนี่ง่าย
โอ้ อดมกลิ่น กินป่ะ
อืมจะว่าไปก็เคี้ยวเพลินดีครับ
ก็จะมันเคี้ยวเพลิน
ถือว่าดี ลองกินหน่อยครับ
ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิด
ไม่มีกลิ่น
กลิ่นมันเหมือนอันเนี้ยไอ้ขนมกลมๆสีเขียวๆอ่ะ
ไม่ไม่มี ไอ้อะไรวะไอ้ที่มันเป็นแท่งๆป่ะ
รู้แล้ว
เออที่มันเป็นแท่งๆอ่ะ
กูรู้แล้วชีสบอล
อ่ะโหแต่แต่กูชิมของใหญ่นะ
เอ้ย
เนี่ยมันเหมือนอันนั้นปะแบบกลิ่นอ่ะ ถ้าถ้านม
แต่สีสวยดี
นี่นะครับ
อันนี้สวยอ่ะกลิ่นกลิ่นถ้าดมใกล้ๆถือว่าโอเคโอเคอยู่นะ
สีอาจจะเหมือนเลตอนถ่ายแต่
ปังกองกูจับ texture อะไรไม่ได้หรอกปัง
อ่ะโอเค
มาสามสองหนึ่ง
ชิมมัน
อืมกินชีสโคตรแรง
อืม
แต่ถือว่าอร่อย
โอเค
รวมๆถือว่าอร่อยกว่าเล
เฮ้ย
sour cream ผมให้เลย
Impressive
อ่ะวันนี้ ถือว่าโอเคเพราะว่า มันกลิ่นชีสอันดับแรกกลิ่นชีสตีขึ้นมาเลย กลิ่นชีสตีขึ้นมาได้
ถือว่ารสนี้ทำโอเค
อืมทำโอเคแต่ว่าไม่ค่อยได้รสครีม
นี่นะครับ
sour cream เท่าไหร่วะ
sour cream ปน
มัน
แค่ว่าครั้งแรกที่มันขึ้นมาปุ๊บคือมันเอาชีสตบแล้วไง
กับชีส
เขาคือหาย
มันเหมือนกินชีสแบบว่าเหมือนเรากินชีสจุ่มอ่ะ
อืมชีส dip
เออเหมือนเรากินชีส dip
ใช่
มันไม่เหมือนความรู้สึกไม่เหมือนเลยมันคล้ายๆ original
ปังให้เท่าไหร่
ถือว่าดี เจ็ดจุดห้า
อู้
อืม
เจ็ดจุดห้า
ให้เท่ากันเจ็ดจุดห้าเพราะว่ากลิ่นชีสตีขึ้นมาก็เดิมทีเป็นคนชอบชีสอยู่แล้ว อ่ะ
ปัง
ถือว่าโอเค
ผมให้ เจ็ด เพราะว่า กินมันเหมือนอันนั้นอ่ะ
เคี้ยวเพลินจริงครับ ไม่ได้ห้ามให้ใครซื้อแต่ซื้อได้
กินมันเหมือนอันนั้นอ่ะมึงก็รู้อ่ะ
สรุปให้เจ็ดใช่ไหม
อ่า
อ่าผมให้แปดจุดสาม
โอ้ยแปลกเลยเนาะ
มันอร่อยผมชอบผมชอบชีสอ่ะ overall ของ My Snack ผิดหวังหรือประทับใจ
ไม่แย่ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่สิ่งที่ไม่โอเคคือราคา
Not bad and not good อ่ะ
อ่าใช่ถ้า ราคาเนี่ย ห่อประมาณห้าสิบกรัมนะตกห่อละหกสิบ ราคาอยู่ขอนแก่นนะอันนี้ไม่รู้จากขอนแก่นก็ตกประมาณหกสิบบาทคืออยู่ในเซ็นทรัล ก็ถามว่าแพงไหม อาจอยู่ในเมืองนะอาอาจจะไม่แพงนะแต่แบบเราแบบเข้าไปจริงอ่ะบ้านเรามันไม่ได้ว่าปกติขายของกันมันไม่ได้ขายแพงอยู่แล้วไงเข้าไปในเมืองอ่ะมันอาจจะแพงแต่ว่ามันอาจจะถูกในบ้านเขาอะไรเงี้ย
ในไม่ถ้าในกรุงเทพอ่ะอันนี้เรื่องปกติ
อ่าใช่ช่วงในเมืองปกติ
แต่ผมมองว่า ขนาดมันก็ไม่ต่างกับเลยี่สิบบาท
เออแต่แต่จริงๆไม่ต่างกับเลยี่สิบก็เหมือนเลยี่สิบเลเลยี่สิบใหญ่กว่าด้วยป่ะ
เออ
ในยี่สิบให้เยอะกว่าอีก
อืม
ขนาดไอ้เลสามสิบยังได้เยอะกว่านี้อีก อันนี้หกสิบได้แค่เนี้ย
อ่า
โดยรวมก็
มันมันเป็นราคาขาย
ถือว่า ประทับใจอ่ะอ่าถือว่าประทับใจอยู่แต่ว่ารสชาติเนี่ยกับชิ้นแต่ละชิ้นก็ทำมาใหญ่มาก
not bad and not good อ่ะ
แต่ติดที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์หรือแผ่นมันใหญ่เกินเขาเลยต้องอัดเข้าไปเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะ
อืม
เพื่อความกรอบของประชาชน
ดูไม่ค่อยคุ้มอ่าใช่เรื่องความกรอบอะไรกรอบนานเนี้ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่รวมๆถือว่าโอเค โอเค
อ่ะสรุปรสอะไรอร่อยสุด
พอ
ถ้าผมชอบนะ
อะไรอ่ะอะไรคุณตั้น ตั้นคิดว่า
ผมชอบอันนี้
sour cream ครับ sour cream
อ่า sour cream
sour cream อร่อยสุด
แต่ถ้าเรื่องความเคี้ยวเพลินให้สีฟ้านะ
อืม
ไม่รู้ทำไม
ถ้าถ้าแต่ถ้าชอบแบบว่าอันดับสองก็ชอบอันนี้
อ่า
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันกินเพลินรสชาติมันไม่หนัก
ถือว่า อ่าฮะยอมรับ
ยกเว้นรสนี้รสนี้หนักอยู่แต่สองรสเนี่ยคือมันกินเพลิน
อ่าคนไหนชอบ
ใช่
รสชาติไม่หนัก
เบาๆคนคนไหนชอบเบาๆอ่ะแนะนำ
ผมชอบอันเนี้ย
sea salt ชอบเบาๆกินเพลินๆก็คือเวลาเล่นเกมมาดูคลิปอะไรเนี่ย sea salt โอเคกับบาร์บีคิวก็ใครเน้นกิน แล้วแรงๆหน่อยกินกับโค้กกินกับอะไรพวกเนี้ยเวลาไปสังสรรค์แนะนำว่า sour cream ดีกว่า sour cream cheese
เอาแต่ถ้าแนะนำได้แล้วก็ลดราคาหน่อยก็ได้มั้งถ้าราคาอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวพอมันได้ลงตลาดจริงๆอ่ะลงเซเว่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็ลดราคา
อ่าอาจจะตอนลงเซเว่นอาจจะลดราคาลงกว่านี้อ่าอันนี้ก็ไม่แน่อาจจะถุงละสี่สิบอาจจะถุงละสามสิบอะไรมาเงี้ยอืม
อ่ะหมดเรื่องจะพูดแล้วใช่ไหม
อืม อืมโอเค
ปิดคลิป
ท้าคือ ผมขอท้า my mate nate
อุ้ย
โอ้ย
เขาไม่ดูหรอก
ว่า
ผมไม่รู้มึงหน่อยอ่ะ
เออ
ครับมิสเตอร์ภู
ทำให้ห่อใหญ่กว่าเดิมเป็นไซส์ big size ขอเป็น big size
มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ว่า
สองร้อยผมก็จ่าย
อ่า บอกแล้วผมก็จ่ายผมบอกเลยแล้วก็ ลองทำรสชาติที่มันแปลกใหม่อีกรสชาติหนึ่ง
มันมีรส mystery อ่ะแต่ไม่ได้ซื้อมา
ถ้า ผมอยากลองมาก
ไม่เอาเหมือนแบบเลอ่ะเลมันก็ทำมาเก็บตัวอย่างละ
อ่าอ่าโอเค หรือว่าโอเคโดยรวมก็ โอเคอยู่
โดยรวมผมให้หกเต็มสิบ
อ่าโอเคถือว่าโอเคอ่า
อ่ะ
แล้ว
ปิดคลิปไงวะเดี๋ยวกล้อง
Absolute Cinema
เฮ้ย
กล้องกล้องกูทำ
โอเคทุกคนเจอกัน
กล้องกล้องกูทำงานไงวะ
จะให้รีวิวอะไร
Absolute
แท็กมาได้นะครับคอมเมนต์ได้ไปแล้ว
Absolute Cinema
君の愛はキュンドキュン走り出しキュンドキュンかけて。